ไงก็ทำเลยลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในมือของเพื่อนๆ
นู่นน่ะนู่นน่ะหนู
เอ่อที่อ้อที่อ้อถืออยู่เนี่ยค่ะ
นู่นน่ะ เอาให้พี่เขา
มันคือผลของต้นชำมะเรืองนะคะ เอ่อเป็นผลของชำมะเรืองต้นนี้ ซึ่งตอนนี้อ้อเอ่อกำลังติดผลเต็มเลย และตอนนี้อ้อก็กำลังทำการเก็บผลของชำมะเรืองตัวนี้จะเอาไปปลูกนะไอจะเอาไปเพาะชำนะคะเพื่อน เอาไปเพาะกล้านู่นนะคะ เป็นพวงใหญ่ลงมาเลย หยิบลงมาทั้งมาทั้งพวงสิ เออเอามาทั้งกำเลยให้ลูกค้าดูหน่อย นะคะล่วงไอ้ที่ล่วงใต้พื้นก็ล่วง เห็นไหมคะเพื่อนเป็นเหมือนพวงองุ่นเลย
นี่เฮ้ยเฮ้ยมาคืนเอากินนี่ให้เพิ่นนี่เอาเก้าอี้มา
เห็นไหมนี่เป็นเหมือนพวงองุ่นเลยนะคะ
นี่พวงนี่หนู
เอามีดมาไปเอามีดมา
นี่พวงนี่นะ
เออว่าวไทยอยู่ดีๆว่าวเล่าเราได้บาทนี้ <laughs>
โอ้ยบอกอย่าบอกไทยอะไรยังเจ็บกว่ามึง หาทางมึงเลย
นู่นนะคะ <laughs> นู่นนะคะ อยู่บนต้นชำมะเรืองว่าวไทยอยู่ดีๆพากันว่าวเล่าจวดจวดอยู่
นี่นี่เอาพวงนี่ไม่เพิ่นนี่
ยานตะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นอีสานได้เยินนี่
เออนั่นเอา
เอาเป็นว่าใครที่ใครสนใจอยากจะได้ต้นพันธุ์ของชำมะเรืองเวลาเราทานมันจะเหมือนว่านะคะเพื่อน
เอามานี่ มานี่เอามานี่
จะเหมือนกับลูกว่าเลย แต่ทรงต้นมันจะไม่ใหญ่
นี่หนูนี่หนู
ว้าว อันนี้สวยงามพระรามเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ใครๆสนใจอยากจะได้ผลของชำมะเรือง ต้นกล้าชำมะเรืองไปปลูก
มาซื้อที่นี่นะคะ
ศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า
หนุนเอา
อังสราศูนย์เก้ากับผลชำมะเรืองขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ